สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Vida Tarot 99นะคะ คลิปนี้เป็น EP พิเศษนะคะ ในการทำนาย 12 ลัคนาดาวพฤหัสโยกย้ายครั้งใหญ่นะคะ จะส่งผลอย่างไรบ้าง กับคนทั้ง 12 ลัคนานะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะสรุปดวงให้ฟังกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ลัคนาราศีเมษกันเลยนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภาวินาศย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะลาภะแปลว่าโชคลาภหรือช่องทางอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการหาเงินนะคะ ฉะนั้นเนี่ยลัคนาราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่เฮงในเรื่องของการหนึ่งนะคะ หาช่องทางผลประโยชน์อะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ สู่ตัวคุณนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหนุนนำบางคนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆนะคะ เรื่องของโชคลาภดีมากๆเลยนะ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยนะ เพราะพฤหัสนั้นติดเรือนวินาศนะคะ ระวังเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนอะไรที่คุณไม่ค่อยรู้หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือความโลภนะคะ ถึงแม้จะมีช่องทางในเรื่องของการหารายได้ใหม่ ๆ เข้ามาเนี่ย แต่ลัคนาราศีเมษจะเป็นลัคนาที่ถูกเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิเพ่งเล็งนะคะ ในเรื่องของงานผลงานทำให้มีความอึดอัดใจสักหน่อยนะ แต่โดยรวมแล้วการย้ายในครั้งนี้ถือว่าพฤหัสให้คุณที่ดีสำหรับชาวเมษนะคะ ต่อมาราศีพฤษภกันบ้างนะคะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะลาภะนะคะ มาสถิตอยู่ในภพกัมมะกัมมะคือเรื่องของการงาน ฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎพฤษภนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องงานอยู่ก่อนหน้านี้ อาจจะสะดุดติดขัดงานไม่ราบรื่น หรืองานต้องหยุดชะลอตัวลงไปจากวิกฤตโควิดนะคะ ในจังหวะที่ดาวพฤหัสย้าย ยาวไปจนถึง 6 เดือนเลยนะคะ ลัคนาราศีพฤษภนั้นจะมีโชคในเรื่องของการงาน การค้าการขายกิจการอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในเรื่องงาน มี connection อะไรใหม่ ๆ มีโชคลาภหลายช่องทางในเรื่องของการงานเข้ามา แต่ติดเรือนมรณะหมายถึงว่างานทางไกล ข้ามจังหวัดข้ามถิ่นข้ามแดนนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยยารักษาโรคอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเข้าโฉลกเลยทีเดียวนะ ต่อมานะคะลัคนาราศีมิถุนดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกัมมะปัตตนิคือเรื่องของงานแล้วก็ปัตตนิคือความรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ดาวพฤหัสนั้นย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จความดีงามคนอุปถัมภ์ค้ำชูการเรียนการศึกษานะคะ เป็นภพแห่งความเจริญก้าวหน้านะจากเดือนที่ผ่านมานะคะมิถุนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความรักเรื่องของการงานไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าอยากจะเปลี่ยนงาน ความรักก็ติดติดขัดขัดนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในเรือนสุภาแล้วเนี่ยคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ให้การ support หรือสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานจะทำอะไรนั้นก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนมีเกณฑ์เรียนต่อศึกษาต่อเพิ่มเติมเพื่อทำงาน นะคะ แล้วก็ ดาวพฤหัสเนี่ยมันไปติดในเรือนของไปสถิตอยู่ในเรือนของวินาศด้วยฉะนั้นแล้วลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องเน้นงานเป็นลักษณะของเบื้องหลังฝ่าย support งานอะไรที่ไม่ต้องออกนอกหน้ามากเป็นงานแนว manage หรือบริหารอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็จะถูกโฉลกกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับคุณหรืออานิสงส์จากการที่ดาวพฤหัสโยกย้ายนะคะ ต่อมาลัคนาราศีกรกฎนะคะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอริสุภะ มาสถิตในภพมรณะถือว่าลัคนาราศีกรกฎนั้นมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีจากดาวพฤหัสที่ย้ายนะแต่พฤหัสเมื่อไปติดภพมรณะถือว่าคุณอาจจะไม่ได้รับคุณสักเท่าไหร่หนึ่ง ทำอะไรก็เหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะต้องบู๊ต้องสู้ต้องลุยด้วยตัวเองนะผู้ใหญ่ไม่ค่อยหนุนนำปิดทองหลังพระทำดีก็ไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่แต่มุมที่ดีก็คือคุณอาจจะได้รับเรื่องของมรดกเงินตกเบิกเงินคงค้างเงินพินัยกรรมอะไรต่างๆนะคะที่ติดความมรณะคืออาจจะพินัยกรรมเงินเก่าๆอะไรเก่าๆสิ่งเก่าๆที่คุณรอคอยในเรื่องของการเงินการทองก็มีโอกาสจะได้มาในช่วงนี้นะคะแต่ว่าระวังในเรื่องของ คนการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ค่อยได้รับความเห็นชอบหรือไม่ได้รับความดีความชอบสักเท่าไหร่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมดวงชะตาในจังหวะช่วงนี้อาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะสักนิดนึงนะคะแล้วก็มรณะอริคือหมายความว่าศัตรูหนี้สินปัญหาเก่าๆที่เคยมีมาก็มรณะหมดไปนะคะทำให้ชาวกรกฎเนี่ยอาจจะ มีเหมือนกับศัตรูแพ้ภัยเรานะคะหรือเรื่องร้ายๆสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่มาถึงตัวนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับคุณสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีมุมที่ดีซ่อนอยู่นะคะต่อมาลัคนาราศีสิงห์ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะมรณะนะคะมาสถิตในภพปัตตนิราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับคุณอเนกอนันต์เลยนะคะสำหรับดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้เนื่องจากย้ายมาเล็งลัคนานะคะแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดวงด้วย จะได้รับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำการเรียนการศึกษาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะปุตตะอยากจะมีบุตร ใครวางแผนจะมีลูกนะคะก็มีโอกาสที่จะได้บุตรสมใจนะคะหรือได้บุตรบริวารที่มาหนุนนำ support เรานะคะในเรื่องของความรักใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะพบรักใครที่มีปัญหาระหองระแหงกับแฟนก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องกอบโกยนะคะในเรื่องคู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญาเรื่องการงานผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำถือว่าเป็นจังหวะจากคนที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ลัคนาราศีกันในจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายลัคนานะคะลัคนาราศีกันเนี่ยดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิพันธุนะคะปัตตนิคือเรื่องของความรักพันธุคือเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเมื่อดาวพฤหัสเดินยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริทำให้ราศีกันนั้น จะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว เรื่องของความรัก มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์มีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกับคนรัก รวมถึงเรื่องของเอกสาร คดีความข้อตกลงข้อสัญญาอะไรต่างๆ นานานะคะ ถือว่าการโยกย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ลัคนาราศีกันนั้น ได้รับคุณเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ให้อดใจรอสักนิดนึงนะคะ รอดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในราศีมีนนะคะ เล็งลัคนาตั้งแต่เดือนเมษายน 65 เป็นต้นไปราศีกันนั้นจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นทั้งการงาน การเงินความรัก หรือช่องทางอะไรใหม่ๆ ในการดำเนินชีวิตก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัชชะอริ สหัชชะคือเพื่อนฝูงสังคมนะคะ อริคืออุปสรรคปัญหา เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะทำให้ชาวตุลเนี่ยมีความสุข มีความสมหวังในชีวิตมากขึ้น มีการรีแลกซ์ผ่อนคลายมากขึ้น ปัญหาเครียดที่ผ่านมาก็จะคลี่คลายเบาบางลง มีโอกาสได้พบเจอ connection เพื่อนฝูงบุตรบริวารใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ว่ามันติดเรือนอริก็ระมัดระวังในเรื่องของการคบคนสักนิดนึงนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะตีสองหน้ามันมีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามารวมถึงระมัดระวังบุตรหลานบริวารเจ็บป่วยไม่สบายหรือต้องห่างไกลบุตรบริวารด้วยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังการลงทุนอะไรที่เราไม่ได้แบบถนัดมากนะคะ มันอาจจะทำให้เราได้รับผลดีไม่คุ้มเสียก็ได้นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ลัคนาราศีตุลเนี่ยจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้คุณอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ อยากจะมีบุตรนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะ ต่อมานะคะลัคนาราศีพิจิกเป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับคุณจากการที่ดาวพฤหัสยกย้ายนะคะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกดุมภะการเงินปุตตะบุตรบริวารนะคะ เข้าสู่เรือนพันธุ ซึ่งส่งเกณฑ์4กับลัคนาหรือปทุมเกณฑ์ เกณฑ์เนื้อหอมเกณฑ์เสน่ห์นะคะ เมื่อพฤหัสให้คุณอเนกอนันต์ขนาดนี้นะคะ ใครอยากจะซื้อบ้าน ก็มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถใหม่ใครอยากจะขายบ้านขายรถก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ ครอบครัวมีความอบอุ่นสมบูรณ์นะคะ รวมถึงใครอยากมีบุตรก็จะได้บุตรด้วยนะคะ แล้วก็พฤหัสติดเรือนกดุมภะจะได้บางทีเนี่ยอาจจะมีโชคลาภจากเลขบ้านเลขรถก็ได้ใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคใครอยากจะมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรแล้วก็จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา จากคนในครอบครัวหรือมีช่องทางหนทางใหม่ๆในการหารายได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภด้วยลัคนาราศีพิจิกเป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับคุณจากพฤหัสในครั้งนี้นะจ๊ะ ต่อมาลัคนาราศีธนูกันบ้างดาวพฤหัสเป็นดาวตนูรักแล้วก็ดาวพันธุ ดาวประจำตัวแล้วก็พันธุคือครอบครัวพันธสัญญานะคะพฤหัสย้ายไปโยกลัคนานะคะ คืออยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าเรื่องของสังคม connection อะไรใหม่ๆ แสดงว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีเกณฑ์ที่จะพบปะสังคมเยอะไปเที่ยวเดินทางหรือเจอคนมากหน้าหลายตานะคะแต่เจ้าเรือนสหัชชะไปบอกผลอริฉะนั้นแล้วธนูยังจะต้องระวังเรื่องเพื่อน เรื่องสังคม connection บางทีเพื่อนเอาปัญหาเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ การคบคนเยอะๆก็อาจจะเป็นภัยมาสู่ตัวเรา รวมถึงระมัดระวังเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสายเทาๆ หรือธุรกิจอะไรที่เราไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยถนัด หรือเพื่อนชวนมาร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรก็ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะ เพราะชาวธนูนั้นจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนหรือสังคม connection ที่คุณมีนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนมากหน้าหลายตา มีรู้จักเพื่อนฝูงใหม่ๆสังคม connection อะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูจะเดินทางเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัชชาวินาศนะคะ มาสถิตเรือนกระดุมพระหรือเรือนการเงินทำให้ชาวมังกรนั้นจะมีโชคลาภในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาคุณจะมีไอเดียมีโปรเจกต์ในการหาเงินหาทองหรือหาลู่ทางใหม่ๆแบบพลิกแพลงนะคะ อาจจะต้องพลิกแพลง adapt แก้ไขปัญหาสักนิดนึงเพราะพฤหัสติดอยู่ในบ้านราหู ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของการหาเงินนะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะละโมบโลภมากนะ เพราะพฤหัสติดเรือนวินาศมาด้วยนะ ระวังความเสียหายที่มาจากเรื่องของการคบคน การลงทุนอะไรที่มันผิดพลาด หรือการใช้จ่ายเงินที่มันเกินตัวด้วยความโลภหรือความลุ่มหลง แต่ชาวมังกรเองนั้นจะมีโอกาส หรือมีหนทางในการหาเงินหรือรายได้ใหม่ๆเข้ามาดีแน่นอนนะคะ ต่อมาลัคนาราศีกุมเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าอิจฉาเพราะได้คุณเต็มๆเลยนะคะ ที่ดาวพฤหัส โยกย้ายมาทับลัคใน 12 ปีนะ มี 1 ครั้งนะคะพฤหัสโยกมาทับลัคนาแล้วก็ไม่ได้เดินผิดวิปริตด้วยเดินปกติเลยนะคะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระลาภะกระดุมพระคือการเงินลาภะคือโชคลาภเมื่อดาวโชคลาภการเงินมาทับตัวขนาดนี้นะคะ ชาวกุมหันไปทางไหนเงินก็ไหลมาเทมา เป็นดวงที่มีโอกาสจะเป็นเศรษฐีตั้งตัวได้ แล้วก็ได้รับคุณอเนกอนันต์เลยจากการโยกย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ ใครอยากจะหาเงินสร้างรายได้ทำอะไรใหม่ๆ การเรียนการศึกษาต่อนะคะทำเลยนะคะ ลงมือทำใช้จังหวะนี้แหละลุยไปเลยนะคะ ยิ่งหลังเมษา65คุณจะเป็นลัคนาราศีที่ปังมากๆเลยนะคะ จากการที่ดาวพฤหัสนอกจากจะทับลัคแล้วก็ย้ายไปเรือนกระดุมพระทำให้ในปี 64-65 เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะทองของชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของเงิน ในเรื่องของโชคลาภหรือโอกาสที่ดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงดึงดูดในเรื่องของความรักด้วยนะ ใช้จังหวะนี้กอบโกยให้เต็มที่นะคะ ต่อมาลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะ แล้วก็เป็นดาวเรือนกัมมะ คือเรื่องของงานนะคะลัคนาราศีมีนในปีนี้เป็นปีที่ดวงค่อนข้างจะแกว่งตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาและดาวประจำตัวของเรายังเดินหน้า เดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวพักองศาเดินไม่เป็นปกติทำให้ชาวมีนอาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดไม่ค่อยมีความนิ่งหรือสุขสงบในชีวิตสักนิดนึงนะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานด้วยนะ ในจังหวะที่ดาวพฤหัสยกย้ายนะคะ ไปอยู่ในเรือนวินาศบางคนอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงาน หรืออาจจะต้องปรับเปลี่ยน adapt พลิกแพลงการทำงานหน่อยนะคะ ให้กลับมาทำงานในลักษณะของเบื้องหลัง เป็นที่ปรึกษาเป็นฝ่ายประสานงานเป็นอยู่เบื้องหลังคอย support อันนี้จะเหมาะแล้วก็ถูกโฉลกกว่า หรือใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดน หรือโยกย้ายมาทำในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ ตรงนี้ก็จะถือว่าถูกโฉลกกับดวงนะคะ แต่ในจังหวะที่ดาวประจำตัวและดาวการงานตกวินาศชาวมีนอาจจะต้องมีสติทำอะไรคิดเยอะๆนะคะ เราก็ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการใช้ชีวิตสักนิดนึงรอหลังเมษา65ให้ดาวพฤหัสไปทับลักกลับเข้ามาสู่บ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของการงานการเงินหรือสิ่งต่างๆที่มุ่งหวังไว้ จะสำเร็จแน่นอนแต่ในช่วงนี้นะคะ ในช่วง 6 เดือนนี้ เป็นช่วงจังหวะจากคนที่ต้องสร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเนื้อเก็บตัวอย่าออกตัวแรงมากนะจ๊ะ ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการฟังคำทำนายมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง Vida Tarot 99 ให้แม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรายังจะมีคลิปต่างๆที่มาอัปเดตดวงให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะ ดูในนี้มันอาจจะเป็นการแค่ดู scope สั้นๆนะคะ ไม่ได้เจาะพื้นดวงมาก ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวเช็คลัคนาราศีของท่านนะคะ สามารถที่จะทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจชื่อเดียวกันนะคะ Vida Tarot 99 นะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของแม่หมอแล้ว พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ